สวัสดีครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ มาอยู่ที่งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งกลองยาวครับผม กลองยาว กลองยาว กลองยาวครับผม งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ก่อนที่จะแห่ครัวตานครับ เป็นวัดเขาแก้วชัยมงคลครับผม บรรยากาศอยู่ที่วัด งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ครับพี่น้องครับ มาชมกลองยาวครับผม กลองยาวครับผม งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ก่อนที่จะเดินขบวนครัวตานครับ มาชมกลองยาวครับ กลองยาวครับผม งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ เชิบ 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 มาชมกลองยาวครับ งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ชบ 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 พี่น้อง FC ครับ มาชมกลองยาวครับผม ชบ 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 งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ งานประจำปีครับ เตรียมตัวครับ สิแห่ขบวนครับ เตรียมตัวจะแห่ขบวนไปยังวัดเขาแก้วครับผม เตรียมตัวสิแห่ขบวนครับ ชบ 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 มาชมกลองยาวครับผม ชบ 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 เอ้า ชบ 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 บรรยากาศครับ กลองยาวครับผม งานวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับ สิเดินขบวนครับผม ไปยังวัดเขาแก้วชัยมงคลนะครับ พามาเบิ่งครัวตานครับ ครัวตาน ครัวตานแต่ละหมู่บ้านครับ ครัวตานแต่ละหมู่บ้านนะครับผม กำลังสิเตรียมแห่ขึ้นไปยังวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ เราจะแห่ขบวนขึ้นไปยังวัดเขาแก้วชัยมงคลครับ แต่ละหมู่บ้าน ก็ไปนำครัวตานมาช่วยกันครับ ช่วยการช่วยงานครับผม บรรยากาศก่อนที่จะแห่ขบวนไปยังวัดเขาแก้วครับผม พาพี่พาน้องครับ มาอยู่ที่เทศบาลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะครับ เตรียมตัวจะเดินขบวนครับผม เตรียมตัวจะเดินขบวน บรรยากาศครับ เตรียมตัวสิเดินขบวนครับ ขึ้นไปยังวัดเขาแก้วครับ รอ รอครับ รอ รอ รอครับ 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 รอคนมาพร้อมหน้าพร้อมตาครับ จั่งสิเดินขบวนไปวัดพร้อมกันครับผม บรรยากาศอยู่ที่เทศบาลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ครับ รอเดินขบวนนะครับ อยู่ที่เทศบาลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ งานประจำปีครับ วัดเขาแก้วชัยมงคลนะครับ งานประจำปีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม